สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมครับ icemas นะวันนี้อยู่กับเกม Honkai Impact อีกแล้วครับ วันนี้เรามากับวันเกิดของพี่เมย์นะครับ ก็วันนี้ผมไม่คิดว่าจะเป็นวันเกิดของพี่เมย์นะครับ ตอนแรกผมเข้าเกมมาเอ๊ะก็ตกใจนะครับ เพราะว่าผมกำลังเที่ยวอยู่นั่นเองนะครับกำลังไปพักร้อนจากทะเลมาอะไรอย่างงี้ครับ เปิดเปิดเกมขึ้นมาวันนี้นะครับ ก็เอ้าวันเกิดพี่เมย์เฉยกันวันนี้กูก็ต้องมาอัดดีดีนะครับที่วันนี้ผมกลับบ้านมาพอดีนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เสียงเกมดังไปปะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะเพราะผมผมอัดตอนกลางคืนนะ ผมกำลังกลับมาถึงบ้านเลยนะครับ เลยมาอัดนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะครับ วันนี้อัดวันที่สิบสามนะครับ ดาบไม้ไผ่ฟาดลงกับพื้น แต่เสียงที่เกิดขึ้นกลับไร้ความหนักแน่น เม ลูกพลาดอีกแล้วนะ ขอโทษค่ะท่านพ่อ จงจำไว้ เมื่อดาบอยู่ในมือ จงอย่าให้ใจไขว้เขว ค่ะท่านพ่อ พ่อจะไปเอาน้ำมาให้ วันนี้ฝึกเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ อุ้ยน่ารัก ฮ่าย ครั้งนี้ฉันต้องชนะให้ได้ อาจเป็นเพราะใจลอยระหว่างภารกิจไปชั่วแวบหนึ่ง หรืออาจเป็นเพราะปีนี้ซากุระบานเยอะ จนลมพัดกลีบซากุระเข้ามาบังสายตา จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เหตุการณ์ที่ผ่านมานานแล้วนั้นก็ผุดขึ้นมาในความคิด อืม เฮ้ยฉาก ฉากนี้สวยมากเลยเนี่ย จำได้ว่าซากุระวันนั้นก็บานเยอะเหมือนกับวันนี้เลย เม หิวน้ำหรือเปล่า ดื่มชาก่อนสิ อืม ขอบคุณค่ะ ท่านพ่อ ลูกคงป้องกันการโจมตีนั้นได้ ถ้าไม่เผลอมองไปทางด้านข้างตอนนั้น ขออภัยค่ะ หนูวอกแวกไปหน่อย เม ลูกยังจำที่พ่อเคยสอนได้หรือเปล่า ดาบจะสะท้อนจิตใจของผู้ใช้ วิชาดาบน่ะเป็นการฝึกฝนจิตใจ การเคลื่อนไหวของเธอจะหล่อหลอมขึ้นมาจากภายใน ยิ่งแน่วแน่มากเท่าไหร่ ดาบก็จะยิ่งคมเท่านั้น ลูกไม่อาจบรรลุวิชาดาบได้หากจิตใจยังสั่นคลอน เมื่อจิตใจของผู้ถือดาบอ่อนแอ ไม่อาจจะก้าวข้ามศัตรูได้ การลังเลแม้เพียงน้อยอาจนำมาซึ่งหายนะได้ จำไว้ให้ดี ลูกต้องแน่วแน่ และตั้งมั่นในการต่อสู้ อย่าให้ใจไขว้เขว เข้าใจแล้วค่ะ จากนี้ไป หนูจะตั้งมั่นให้มากขึ้น ดีมาก ไปพักผ่อนเถอะ ที่ผ่านมาลูกทำได้ดีแล้ว แต่หนูไม่คิดอย่างนั้นเลยนะคะ หนูมีแต่ข้อผิดพลาดมากมาย แล้วยังไม่แข็งแกร่งสักที บางทีหนูอาจจะไม่มีความสามารถก็ได้ ไม่ต้องกังวลไป เราค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก็ได้ พ่อเห็นมันอยู่ในตัวลูก แล้วลูกก็เป็นลูกของพ่อด้วย ค่ะ ท่านพ่อ หนูจะฝึกฝนให้เต็มที่ เมย์ พ่อขอถามหน่อยว่า ลูกเรียนวิชาดาบไปเพื่ออะไร เหวี่ยงดาบไม้นั่นไปทำไม หนู หนูไม่รู้ค่ะ หนูเคยอ่านหนังสือมา มีตอนนึงบอกว่า จงกตัญญูตอบแทนคุณ ไม่ว่าจะพลเรือนหรือทหาร การศึกษาไม่สำคัญเท่า เราควรตอบแทนคุณ ที่ประเทศนี้มีบุญคุณกับเรา ท่านพ่อคาดหวังให้หนูต้องเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ และต่อสู้เพื่อผู้คนหรือเปล่าคะ ไม่หรอกนะ สำหรับพ่อแล้ว แค่ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เท่านั้นก็พอใจแล้ว พ่อสอนวิชาดาบให้ลูก เพราะพ่อหวังว่า ด้วยจิตวิญญาณและความสามารถนี้ มันจะมีประโยชน์แก่ตัวลูกในสักวันหนึ่ง ลูกสามารถอดทนและเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ ตราบเท่าที่ลูกยังมุ่งมั่นและสะท้อนตัวตนออกมาในระหว่างที่ฝึกฝนวิชาดาบ ส่วนเรื่องการจะเป็นนักรบที่ต่อสู้เพื่อมวลชนนั้น มันยังเร็วเกินไปสำหรับตัวลูก เดี๋ยวคำตอบมันจะมาถึงเมื่อเวลาเหมาะสมเองแหละ อย่ากังวลกับมันมากเกินไปล่ะ จริงสิ ตอนที่เราประลองกัน ลูกคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่กลีบดอกไม้ที่ลอยอยู่มันดึงความสนใจของหนู ซากุระบาน ถึงช่วงเวลานี้ของปีอีกแล้วสินะ พ่อคงโทษเธอไม่ได้ เพราะปีนี้ก็ดูเหมือนจะออกดอกเยอะเป็นพิเศษด้วยนะ ใช่ค่ะ น่าเสียดายที่เราไม่ได้กลิ่นมันเลย ถึงดอกไม้จะบานสะพรั่งขนาดนี้ พ่อไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นหรอกนะเม มาทางนี้สิ ลูกลองหลับตาแล้วหายใจเข้าช้าๆ ให้ใจจดจ่ออยู่ที่ปลายจมูก แล้วสัมผัสถึงทิศทางของสายลมที่พัดมา อ่า หนูคิดว่า หนูได้กลิ่นอะไรบางๆด้วย นั่นเป็นกลิ่นของซากุระ ถึงมันจะบางเบา จะไม่อาจเรียกกลิ่นได้ก็เถอะ แต่ว่า ถ้าเรานำมันไปหมักกับเกลือ กลิ่นของมันจะหอมชัดเจนมากขึ้นเลยล่ะ จริงเหรอคะ หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลย จริงสิ มื้อเย็นวันนี้อยากกินอะไรไหม อืม หนูยังไม่รู้เลยค่ะ เอ๋ มื้อเย็นวันนี้ ท่านพ่อจะแสดงฝีมือเหรอคะ ไหนทำหน้าตาตกใจแบบนั้นล่ะ คนเป็นพ่อที่ไหนจะลืมวันเกิดของลูกสาวตัวเองได้กันล่ะ เอ๋ สุขสันต์วันเกิดนะเม คืนนี้ไปหาอะไรพิเศษกินกันเถอะนะ อืม ขอบคุณค่ะ ท่านพ่อ โอ้ยเฮียผม ผมแม่งร้องไห้เฉยเลยอะ แปลกจัง ทำไมความทรงจำเก่าขนาดนั้นถึงผุดขึ้นมาเอาตอนนี้ได้นะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ท่านพ่อ ฉันในตอนนี้ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับ เอาพลังในตัวฉัน และใช้มันเผชิญหน้ากับความมืด ฉันเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างแน่วแน่แล้ว ส่วนคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในใจฉันนั้น บัดนี้ฉันก็มีคำตอบให้มันแล้วค่ะ โอ้โห ผมไม่คิดว่าเนื้อเรื่องตรงนี้มันจะทำให้ผมแบบซึ้งเลย เออแบบผมคิดถึงพ่อนะแบบอ่านอ่านแล้วมันแบบมันมันฟีลพ่อลูกอะไรประมาณนี้นะเพราะแบบพ่อผมก็เสียไปแล้วไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกแบบมันมันเลยมันทำมันเลยทำให้ผมซึ้งอ่ะเออนะครับแป๊บนึงนะโอเคนะครับก็ผมไปฟื้นอารมณ์ตัวเองมานิดหน่อยแล้วก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยนะถ้ามีเสียงรบกวนตรงไหนก็ต้องขออภัยจริงๆนะพอดีอาจตอนกลางคืนนะผมไม่รู้มันจะมีเสียงแบบแมลงหรือเสียงแบบน้ำเสียงคางคกอะไรไหมพอดีแบบบ้านพายุเข้าอะไรอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าฝนตกด้วยปะนะครับไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไปไหมนะหรือเสียงผมเบาไปหรือเปล่าถ้าตรงไหนก็ต้องขออภัยนะพอดีผมเพิ่งกลับจากภูเก็ตมานะพอดีไปเที่ยวมานะกลับมาตะกี้เลยกลับมาปุ๊บเก็บของอัดคลิปเลยนะก็เลยไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรนะก็คลิปนี้อาจจะลงดึกหน่อยครับหรืออาจจะลงคืนวันที่สิบวันที่สิบสามใช่ปะอาจจะลงคืนวันที่สิบสี่นะครับก็ อาจจะทำไม่ทันนะครับผมจะพยายามลงลงให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับผมจะลงภายในวันที่สิบสามแล้วกันนะครับโอเคครับแต่อัลบั้มภาพน่าจะลงช้าหน่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ถ้าใครสงสัยว่าทำไมเพชรเยอะจังก็พอดีไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับส่วนอัลบั้มรูป CG นะครับจะอยู่ใต้ description เลยนะครับผมจะใส่ไว้ให้นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับฮู้